สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
มื้อนี้ก็มาพอน้องจ้าก็เบาอยู่ดีคือเก่าจ้า
ครับ
มาหน้าเนาะพี่น้อง
ครับผม
มาพอเห็ดขอนเห็ดบดพี่น้อง ขอนหนึ่ง คือสิเต็มตาอยู่พี่น้องหลายอย่างคักเลย
อืม
ดอกอ่อนๆจ้ะ
มันขาวๆเลย
งามๆเลย
ดีเออคัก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 
มาหน้ากับยังมาพอเห็ดเนาะ
ครับผม
มาเก็บกันเลยนะจ้ะ
ครับ
เอาเลยเนาะอุ้ยงามๆกำลังอ่อนๆเด้อพี่น้องบ่เฒ่าเด้อนี่ อุ้ย เห็ดขอนเห็ดบด เห็ดบดเนาะจ้ะ ทางอุบลเพิ่นได้เก็บหลายๆนี่ อุ้ยมาหน้ากับหมานเนาะจ้ะ เอ้ยกระตาหนึ่งคือสีหมานอยู่อื้อ
ปาดเอาเลยครับ
เอามันเหนียวอยู่เนาะ
ปาดเอาแต่มันทั้งแต่มันเลย
บ่
อืมนั่นแหละ
บ่เคยเก็บจักเทื่อ
นั่นแหละ
บ่เอาสิบ่
อืม
อืมแอดอีแอดอีแอดอีแอดดอกนั้น ยังบ่เฒ่า
นี่ค้อนค้อนเดียวนะนี่
ค้อนบิน เอาไปเฮ็ดจังไดกินบุนี่ซุปบ่
ซุปซุป
บ่เคยเก็บเด้อจ้ะพี่น้อง หาแต่เห็ดป่าเนาะ โอ้ยงามๆ
เต็มตาอีหลีติ <laughs> ดี อือ
มาทางพี่ หือ หลายขนาดเด้อพี่น้อง อืมดอกยังบ่เฒ่าได้นี่ เอาอยู่ ถ้าบ่อัน อัน ยูทูบเบอร์ทางอุบลเพิ่นไปเก็บเนาะจ้ะ เพิ่น เอากระต่ายใหญ่ๆเนาะ มันออกหลายจังซี่นี่เอง ขอนหนึ่งคือสิได้หลายแฮง
หลายๆติ มีห้อยปาดมันก็ขาวอยู่
อืมเอาทางใต้ก็มี
นี่ให้ไปนี่
บ่มี เห็ดดำตัว
<laughs>
เห็ดมีหัว จกไป อะหยะเลยเนาะ ขอนหนึ่ง เกินแกงเลยอ่ะ เกินสุกเลย
คนข้างในก็มีคนโอ้ยเป็นขาวๆอยู่
มาหน้าคำๆกับหมานบ่
หมานเสยวะ อันนี้เป็นตอขะยอมครับผมอันนี้ ไม้ขะยอม
โอ้ย เห็นพอสักสามต่อไปบ่เบิดเลยพี่น้อง เบิ่งแต่ในคลิปเพิ่นเนาะเห็นแต่เพิ่นดึงจนเบิดเหือเบิดแห้งมันเหนียวจั่งซี้นี่เองเนาะ
<laughs> ไปอีกฝั่งหนึ่งครับผม เฮ้ยขึ้นนึกขอนเลย
ง่อยขอน
มีจนบ่เข้า
<laughs> หยาบง่าย บัดนี้เฮาฮู้แล้วคันเห็นพี่น้องทางอุบลเก็บนี่เฮาเตรียมตัวมาจอบได้เลยเนาะ
อืม คักคัก พู้นยังเหลืออีกหลายพี่น้อง
เอาทางนี้ก่อน หน่อยๆเพิ่นก็บ่ใหญ่แล้วเนาะ เพราะว่าเปิด ถึกแดดถึกอากาศแล้ว <laughs> เก็บจนในห้องอื้ออื้อ เหนียว
อากาศเย็นเนี่ยมื้อนี้ ลมเย็นเย็นวันนี้
บัดนี้สิให้แมคโครยกไปไว้ห้องพุ่นเด้อบัดนี้ <laughs> ยกไปหม้องมันเก็บง่ายๆ
เต็มตาเลยพี่น้อง <laughs> ดึงจนเหงื่อแตก
ขอนเดียวเต็มตา
กลิ่นหอมห่วยๆ
นี่จ้า ผลงานของเขาหมู่เดียวก็ได้เต็มตาเนาะ
ครับผม
ขอนเดียว พี่น้องเพิ่งขอนบ่ใหญ่ซ้ำ
ครับ
ตอเดียว
ฮอยปากเป็นขาวๆอยู่
<laughs> ตอเดียวได้แกงได้ป่นได้ซุปเลยพี่น้องหมายังคักเด้อจ้ะสำหรับมื้อนี้น้องจ้าก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับผม ครับ
อี พี หน้าจ้า สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม